บ้างไหมว่าฉันเฝ้าคอย
ติดตาม สามหกห้า Breaking News ในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะนายอิสระว่องกุศลกิจประธานหอการค้าไทยเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการสัมมนา เอส เอ็ม อี วิธีทำเงินซึ่งทางหอการค้ากลุ่มภาคเหนือตอนล่างกลุ่มที่หนึ่งร่วมกับภาคเอกชนหลายฝ่ายจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้แก่นักธุรกิจและประชาชนที่สนใจในการเข้าถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งนี้ประธานหอการค้าไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์เศรษฐกิจไทยว่าหลังจากที่มีการจ่ายเงินตามโครงการจำนำข้าวทั้งหมด เก้าหมื่น ล้านบาทและงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เริ่มใช้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้จะส่งผลให้มีการใช้จ่ายภายในประเทศจะทำให้เม็ดเงินกระจายเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าและส่งผลดีกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่น่าจะกระเตื้องขึ้นโดยช่วงที่ผ่านมาอาจทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กต้องประสบปัญหาในเรื่องเงินหมุนเวียนมีการปิดตัวลงไปบ้างแต่หลังจากนี้เมื่อมีการจับจ่ายมากขึ้นก็น่าจะทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี กระเตื้องขึ้น นายพรชัยจิตนวัฒน์เสถียรนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าหลังจากมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเวลาเคอร์ฟิวเป็นเวลาเที่ยงคืนทำให้มีความเชื่อมั่นว่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจยามค่ำคืนในจังหวัดเชียงใหม่และทำให้การบริการต่างๆรวมถึงการใช้จ่ายของประชาชนและนักท่องเที่ยวกลับมาสู่ภาวะปกติอีกทั้งยังทำให้ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวรวดเร็วขึ้นถือว่าเป็นการผ่อนคลายบรรยากาศ ทางนี้ต้องขอขอบคุณคสช.ที่ได้เห็นถึงปัญหาของผู้ประกอบการและเลื่อนเวลาช่วยให้ผ่อนคลายและการท่องเที่ยวกลับมาใช้จ่ายคืนเหมือนเดิมเพื่อให้เม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวของภาคกลางไม่ได้รับผลกระทบ เครื่องบินส่วนตัวขนาดเล็กจากอาร์เจนตินาตกลงในแม่น้ำขณะกำลังล่อนลงจอดที่เมืองคามิโลประเทศอุรุกวัยหน่วยกู้ภัยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ คนจากบริเวณปากน้ำที่เครื่องบินตก ส่วนอีก ห้า คนในเครื่องบินลำนี้เสียชีวิตรวมทั้งนักบินและผู้บริหารระดับสูงของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เรโน ส่วนสาเหตุเครื่องบินตกเบื้องต้นตำรวจได้ข้อมูลว่านักบินส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉินก่อนที่เครื่องบินตกโดยระบุว่าเครื่องยนต์ขัดข้อง เครื่องบินลำนี้เป็นของนายเฟเดริโก โบโนมีนักธุรกิจชาวอาร์เจนตินาที่ทำกิจการสิ่งทอแต่เขาไม่ได้อยู่บนเครื่องบินซึ่งออกเดินทางจากเมืองซานเฟอร์นันโดติดกับกรุงบัวโนสไอเรสเพื่อไปยังเมืองคามิโลติดกับพรมแดนอาร์เจนตินา ติดตามข่าวที่น่าสนใจช่วงต่อไปในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกับ สามหกห้า Hard News ค่ะ